Vellfire ตัวใหม่ล่าสุดเบรกแตกเบรกรั่ว ลูกค้านะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ทำกับเราไปชุดใหญ่ชุดเต็มล้อ
Okay.
Forged Custom Make เบรก ยี่สิบเอ็ด Z แท้ตรงรุ่น สตัดปรับเกลียว H D S Spec โอ้ทำไปได้สักระยะ วันนี้เราได้รับสายนะครับ จากโชว์รูมรถนำเข้านะครับ ซึ่งนำเข้ารถรุ่นนี้มาว่ามีลูกค้าเนี่ยเข้ามา complain ว่าตรวจเช็คให้หน่อย หนึ่ง ก็คือรถเนี่ยขับแล้วเกิดการร่อนไม่เกาะถนนส่ายไปส่ายมา ซึ่งก่อนที่ลูกค้าจะเข้าไปที่โชว์รูมเนี่ยลูกค้าได้ปรึกษาปรึกษาคนรู้เรื่องรถนะครับอ่าเขาบอกว่าเป็นอาการปกติ สอง ก็คือพอนำรถเข้าไปตรวจเช็คที่โชว์รูมรถนำเข้าเนี่ยช่างเนี่ยได้ยกขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามีการรั่วสายเบรกเนี่ยแตกทางโชว์รูมก็เลยติดต่อมาหาเราเพราะว่ารู้ว่ารถคันนี้ทำจาก AZC ว่าเอ้ยดูแลลูกค้าให้หน่อยนะครับว่ารถเนี่ยทำไมใส่เบรกไปจากเราแล้วถึงมีปัญหาผมก็เลยขอรูปถ่ายส่งกลับมา ปรากฏว่ารูปที่ส่งกลับมาครับมันไม่ใช่งานติดตั้งจากเราไม่งงนะรถคันนี้แต่งจากเราไปแต่ปรากฏว่าคนที่เจ้าของรถเนี่ยเอารถเนี่ยไปทำที่อื่นการติดตั้งเบรกการติดตั้งสายถักออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยปรากฏว่ารถได้ถูกเปลี่ยนจากสตัดปรับเกลียว H D S Spec เนี่ยไปเป็นโช้คเดิมแล้วประกอบกลับมาเนี่ยเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ต้องบอกก่อนนะครับการติดตั้งเบรกตรงรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกจานเบรกนะครับขาเนี่ยเป็นของตรงรุ่นทั้งหมดสายอ่อนหรือสายถักเนี่ยสายน้ำมันเบรกเนี่ยจุดยึดจะไม่ใช่แบบนี้ครับจะไม่ใช่เอาแคมรัดแบบนี้มันจะเป็นแคมรัดที่รัดอยู่กับตัวยึดของสายอ่อนซึ่งมันทำให้มันให้ตัวไม่ได้ครับเหมือนสเปคโรงงานที่ออกมาอยู่แบบไหนต้องอยู่แบบนั้นนี่ดูตรงนี้เห็นไหมฮะยึดแบบนี้มันให้ตัวได้มันไม่มีตัวล็อกเวลาขับรถโช้คโยกขึ้นลงเลี้ยวรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสายถักอ่ะมันก็สีไปสีมาผมบอกเลยนะอันตรายถึงชีวิตเรื่องเบรกคือชีวิตแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าคนดูแลรถคันนี้เอารถคันนี้ไปทำที่ไหนผมพยายามถามหาข้อมูลแต่เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปเอาเรื่องร้านที่เปลี่ยนจากสตัดปรับเกลียวมาเป็นโช้คเดิมแล้วติดตั้งแบบผิดๆมาแบบนี้เจ้าของแบบไม่เป็นไรก็ให้ทาง
Okay.
AZC ดูแลให้นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมย้ำเสมอว่าเลือกร้านที่ติดตั้งแล้วอย่าไป service กับคนที่ไม่มีความชำนาญแค่ถอดใส่โช้คแล้วทำกลับมาแบบนี้สมมุตินะครับถ้ามันรั่วมากกว่านี้มีการเบรกแรงๆแล้วสายอ่อนอะไรเนี้ยไม่ใช่สายถักแบบนี้มันอาจจะแตกได้แล้วบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับและอีกเรื่องนึงเรื่องของว่าเอ๊ะทำไปแล้วรถส่ายไปส่ายมาผมก็ไม่รู้ว่าให้ใครเช็คนะครับนี่คุณดูดิเขาบอกได้ไงว่าเป็นอาการปกติบอกได้ยังไงว่าเออเดี๋ยวค่อยดูจริงๆไม่ต้องดูเลยครับแค่เลี้ยวล้อมาก็เห็นแล้วดูสภาพคุณดูสภาพยางเละขนาดนี้โหดขนาดนี้จะระเบิดอยู่แล้วใยเหล็กปิ้นแล้ว โอ้โหโดนน้ำมันก็ล่อนเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำรถที่นี่ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ย Alphard Vellfire เนี่ยช่วงนี้ลูกค้า AZC ค่อนข้างเยอะแล้วเวลาที่เอารูปไปโพสต์บ้างหรือคนอื่นเห็นบ้างนะครับก็จะแอบโดนแซะบ้างโดนแขวะบ้างบางร้านเขาก็แบบอุ๊ย AZC ทำเป็นหรือเปล่ารุ่นนี้เนี่ยเคยทำเหรอไม่ชำนาญหรือเปล่าขอให้ด่าไว้ก่อนขอให้ว่า AZC ไว้ก่อนดูก่อนครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับรถคันนี้ไม่มีอะไรมากสุดท้ายกลับมาผมจับเปลี่ยนสายอ่อนสายถักให้เรียบร้อยนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ พันนะครับนี่บอกราคาให้เลยเปลี่ยนยางไปอีกหนึ่งชุดนะครับก็ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนทั้งสี่เส้นเลยนะครับก็โตโยหมดแล้วจะเปลี่ยนคู่เดียวเดี๋ยวข้างหลังก็หมดตามนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่สี่เส้นผมเลือกเป็น จี ที ราคาไม่แรงเพราะลูกค้าบอกว่าใช้รถหนักใช้รถเยอะมีคำถามนิดนึงลูกค้าถามนะรถวิ่งแค่ไม่กี่หมื่นโลอะทำไมยางมันหมดเร็วจังต้องบอกแบบนี้ครับไม่ใช่ยางโตโยไม่ดีนะต้องเข้าใจว่าหนึ่งรถน้ำหนักเยอะสองตัวลูกค้าเป็นรถตัวท็อปเป็น Vellfire เทอร์โบแรงม้าสูงออกตัวล้อฟรีซิ่งเลี้ยวแรงๆแล้วลูกค้าใช้งานหนักยางก็จะหมดเร็วกว่ารถที่แรงม้าน้อยอันนี้ฝากด้วยนะครับรถทำที่ผมคันนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ไม่รู้ไปฟังใครนะครับโดนอ่ะไปทำที่นั่นดีกว่าถ้ามันเด้งไปเนี่ยโอ้เนี่ยเดี๋ยวใส่โช้คเดิมแบบนุ้ยแบบนั้นเลยเดี๋ยวจัดการให้แล้วเป็นยังไงล่ะบอกเลยนะครับเลือกร้านให้ดีแล้วถ้าคุณมีร้านที่ไว้ใจได้อยู่แล้วอย่าหลงทางบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการค่อนข้างที่จะเวลาเนี่ยรัดตัวมากนะครับบางทีก็วานให้คนนั้นคนนี้ไปทำหรือใช้ลูกน้องหรือใช้คนที่ไม่มีความชำนาญไปทำเขาก็เอาสะดวกมา AZC รถเยอะอะไปทำตรงอื่นแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยยังดีนะครับที่เจอผมเราดูแลให้รถที่ทำจากที่นี่ถ้าคุณไม่มีเวลาเรามีรถสไลด์ไปรับให้ถึงบ้านทำเสร็จรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านถึงเวลาเคลียร์บิลง่ายๆสบายๆบอกเลยว่าปีนี้นะครับเราเต็มที่ในเรื่องของการบริการหลังการขายเพราะนั้นมีอะไรติดตั้งที่เราทำที่เราปรึกษาเราก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นแบบนี้ได้นะย้ำนะครับทำที่ไหน service ที่นั่นอย่าฟังคนรอบข้างมาก Alphard Vellfire ที่นี่บอกเลยว่าเต็ม